นี่จะเป็นการสาธิต เชือดวัว นี่ผู้สาธิตก็คือไอ้หมีขาว นี่ครับ การเชือดวัวนี่ครับขั้นแรกเขาจะเชือดตรงนี้ก่อน หั่นเป็นวงกลม แล้วมีกรีดลงมาตรงนี้ ครั้งนี้ด้วย หั่นกรีดเป็นวงกลม แล้วก็แย่ลงมาตรงนี้ แล้วก็เขาก็จะเอามีดปลายแหลม แทงแทงแทงมาตรงนี้ปุ๊บ แต่ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะเดี๋ยวมันจะโดนตับกับโดนขี้นี่ ค่อยๆทำระวังระวังกรีดลงมาถึงนี่ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอัณฑะ ถ้าภาษาบ้านเขาเรียกว่าไข่ นี่เห็นไหมไข่มันนี่ กรีดดีๆนะตรงนี้ถ้าเกิดมันโดนเยี่ยวมันปลาโดนเยี่ยวมันมาปุ๊บ มันจะเหม็นช่องไปเลย มันจะกินเนื้อไม่ได้พี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ผ่านี่ ผ่าแล้วก็เอาเครื่องในมันออกมาทางนี้ เอาฉีกออกมาเลยนี่ เรากรีดออกมาหมด แล้วก็ฉีกออกมาหมดเลยพี่น้อง นี่ อยู่ดีๆแต่ละมึงเป็นผู้สาธิตนั่น นั่นแหละ แล้วก็ดึงออกมาเลยพี่น้อง ดึงพรวดออกมาอย่างนี้เลย <laughs> นี่แหละ แล้วก็เราก็จะไปกินตับหวาน เอาตับออกมา มากินตับหวาน เอาอะไรนะผ้าขี้ริ้วนะ กินซอยจุพี่น้อง ผู้สาธิตน่าจะรำคาญแล้วดู เห็นไหมโนนท่าไหนท่านั้นเลยพี่น้อง ดู ดูตายแล้วนนผู้สาธิต